ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาทลายแคมป์ที่พักแรงงานข้ามชาติที่หลบหนีเข้าเมืองภายในโกดังร้างแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะโดยจับกุมแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาชายหญิงได้รวม สามสิบสาม คนนะคะพร้อมกับรถตู้ที่ใช้ขนแรงงานข้ามชาติค่ะ แรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาชายหญิงจำนวน สามสิบสาม คนซึ่งส่วนใหญ่นั้นยังอยู่ในวัยแรงงานค่ะอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีถูกชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจภูธรอำเภอบางกล่ำและฝ่ายปกครองควบคุมตัวเอาไว้ได้ขณะเข้าทำการปิดล้อมและตรวจค้นภายในโกดังร้างบริเวณหมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาหลังได้รับรายงานว่าโกดังร้างแห่งนี้นะคะถูกใช้เป็นแคมป์พักพิงชั่วคราวของกลุ่มแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมืองซึ่งนายหน้าพามากักตัวเอาไว้เพื่อรอเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซียค่ะ โดยภายในนะคะมีการแบ่งเป็นห้องพักแยกกันระหว่างหญิงกับชายอย่างเป็นสัดส่วนแล้วก็มีการทำอาหารเลี้ยงด้วยค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ยึดรถตู้อีกหนึ่งคันขณะที่ขนแรงงาน ขณะที่ขนแรงงานข้ามชาติจำนวน สิบเอ็ด คนเข้ามาพักไว้ในโกดังร้างแห่งนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่นั้นจะแสดงตัวเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มโดยทั้ง สิบเอ็ด คนนั้นใส่เสื้อสีขาวเพื่อให้ดูเหมือนว่าเป็นรถตู้ของนักท่องเที่ยวค่ะ ขณะเดียวกันยังสามารถจับกุมนายหน้าและผู้นำพาทั้งคนไทยและมาเลเซียได้อีก สาม คนซึ่งทำหน้าที่ดูแลสถานที่จัดหาอาหารที่พักและก็ประสานงานให้นายหน้าอีกชุดมารับเพื่อเดินทางลักลอบเข้าประเทศมาเลเซียรวมถึงคนขับรถตู้ที่พาแรงงานต่างด้าว สิบเอ็ด คนมาพักไว้ที่โกดังแห่งนี้ด้วยค่ะ